เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแต่ไหลลงมาตะลูลงมาแล้ว เบิ่งเบิ่งลงมาเหยียบ เอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย
เหลือมันจะเข้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะคะ ดึงสายยางกลับคืนเร็ว
ไปอะไรอะไรเลยมัน
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเนาะเร่งไปหากล้วยเอ้ยอ่ะ
บอกว่าไป เดี๋ยวจะยกเข้าไป อุ้ย
ปิ้ว
ไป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 ถอยถอยถอยเฮ้ย
ไม่ได้ขีดตุ่มแม่
เออ อุ้ย โอ้เสียข่อยไหม รับบ่ได้เลย บัว
อืม
ระวังระวังระวังเขาเขาเอานี่ออกบ่ได้เด้เดี๋ยวว่ามีนอจับ
<laughs>
ถูกถูก เก็บไว้เก็บไว้เมียง
โอ้ยโอ้ย
เอาอีกแล้ว
เดินตามช้างอ้วนนะคะแม่แม่ เดินตามช้างอ้วน จักจะเดินไปไหน
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ ขาเพื่อนน่ะ เฮ้ย เป็นตาตีด่ากี่ดิ
มีแต่คิด เบิ่งขี้ดินเต็มโตขี้ตมเต็มโตเลยมิ่ง
ขัดผิวแล้ว น่านขัดผิวแล้วเป็นยังไงล่ะบ้านนี้ เดี๋ยวเราพากันมาทำความสะอาด ปล่อยบ่ได้เลยเฮาต้องเอาเสียกไว้ก่อนนี่ เวลาเรียนเร็วๆมีเสียกไว้จับนะจับเสียกไว้เลย ปวด กัดขี้ดินเดี๋ยวนี้แล้ว
เมาจริงๆ มิ่งเมาสมชื่อ <laughs>
เอากับสายยานี่แม่ สายยานี้ได้แต่ใดมา
มิ่งเมาสมชื่อค่ะ
ฉายานี้ได้แต่ใดมา ชายเมา ทางนี้ก็อู้เบิ่งแต่แม่ก็รู้บ่ต้องแปลกใจดอกว่าลูกได้ผู้ใด
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
โชว์เขี้ยวโชว์เขี้ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะถูอะถูเข้าไปถูเข้าไป เอ้ยเอ้ย มิ่งอยากตีกลอง มิ่งอยากตีกลองมิ่งว่าอยากตีกลองครับ เอาคุณแม่คนเขาบ้านวะเปล่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวเร่งไปหากล้วยเลย
เฮ้ย ไปไหน
อืม
เดี๋ยวไป
เก็บเก็บเพื่อนอาศัยทั้งตัวเจ้าของเลยนี่
โอ้ย
มากองดินกองใหญ่จังเลย อุ้ยเตะตะกร้อเตะตะกร้ออย่าเหยียบนะมิ่งนะนั่น
โอ้โห โอ้
<laughs> เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแต่ไหลลงมาตะลุลงมาแล้ว เบิ่งเบิ่งลงมาเหยียบอีก
ลงไปซ้ำ
เอา โอ้ยเนาะ
เขาให้ตีครับหัวหน้าครับ
กินแล้ว เอ้ย เอา
เบิดกันตะกร้อไว้ข่อย
แต่ก็
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
ว่าเป็นของคุณแม่อีทให้มานั่นน่ะ
เก็บ เนียนคุณแม่ยึดเอามาให้มิ่งตีมิ่งว่าตีมา
เออ วิ่งเหยียบ
อือ เหยียบอย่างเดียวอะต้องบอลอย่างเดียวเลยนี่ เอ้า บอลยังบอลอะไรกันเลยเขาเดียวแตกเหรอ บางเพี้ยนน่ะ
อืม
เฮ้ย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 
โอ้ย ลูกบอลมันตกมาพ่อผมสิเตะบอลได้พ่อ เออเอออะเตะตะกร้อเตะตะกร้อโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะเตะเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยบ่ได้ให้เหยียบ พ่อปอเตะโชว์มิ่งก่อนเร็ว
ตีอะไรอยู่บ่
เตะโชว์มิ่งเร็ว
มันคือเปลี่ยนไปเนาะเอ้ย
โอ้ยมิ่ง
โอ้โห
เตะโชว์เร็วเตะโชว์เลยพ่อเปาเตะโชว์มิ่งก่อนเออเออ ผีมาเตะทางผีผี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เสียบเสียบ
กินแล้วกินแล้วโอ้ยมันสิ ติดคอแล้วนะออกมาเปา
โอ้เขาไอ้ตีเดี๋ยวฟังมาเสียบอย่างเดียว
เออเตะโชว์เตะโชว์พ่อเปาเตะโชว์มิ่ง ไปแล้ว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  เอาเอาเอาไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย เอาเตะเตะเตะ
เอ้า
เตะเตะเตะแล้วเปาเปาเตะออกเปาอย่าให้เหยียบ แย่ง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 เอาแย่งเลยบอ เหยียบไปเลยตัว
เอ้ย ไปนี่เจ็บไหมเจ็บไหนนี่เจ็บ
เออเอาเตะเอาเกี่ยวเอาเตะเตะ โอ้ยเนาะ เห็นไหมพ่อเปาเตะแล้วมิ่งพ่อเปาเตะแล้วไปเตะกับพ่อเปาเร็ว
หูเปียได้ไหม
ไปอ่อนแม่แล้ว
เอา มา ถึงไหม ไปแล้วอยู่ตรงหน้าตาแล้ว ไปเมาไปแล้ว
เอาเตะตะกร้อเลยแล้วเตะตะกร้อกับพ่อเปาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ยังยังวนมาเตะอีกเฮ้ย
เอ้ย
เอาเอาเลยอ่อยไปแล้ว
ไป ไปไป ไป ไป ไปแสน ไปแล้วไปไปไปแล้ว
แม่เข้าบ้านแล้วเด้อ
เอ้ยก่อน
เออเอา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  ก้อนดินนั่นน่ะมิ่งก้อนดินนั่นน่ะ เฮ้ย เก่งแท้นักเลงนักเลงติฮะ
ตาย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 
เตะแตกไหมก้อนดินก้อนนี้เอา ฮะ
เฮ้ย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 ไป
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆทุกท่าน คุณพ่อทุกท่านนะคะที่
เอา เอ้ย
เข้ามาคอมเมนต์นะคะพูดคุยทักทาย นะคะ
เอ้ย
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวละ
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
เอาเอาเอา
ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ